สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบ้านดอนที่ไทย เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ เปิดช่อง YouTube เกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับเบอร์มองไหนซักซีมองไหนออกเลขแม่นๆตะเคียนนึกว่ามองไหนซักซีนี่ ช่องได้เป็นรัตนศิลป์ไปทำข่าวให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้ชมกัน ตอนนี้ตาแหกกำลังมาดังกำลังแห้งบอกเลขต่อกันถือกันมาแล้วหางวดต่อกัน ตาแหกนี่อยู่หน้ายายเอ็นยายเอ็นเป็นร่างทรงตาแหกนี่พ่อตอนนี้ยายแป้นมาถึงบ้านถึงหน้ายายเอ็นแล้ว เอา เมมึงเนี่ยจะไปอัญเชิญพระไตรปิฎกทั้งในหลังมาจากตั้งจัง เอาเอาไม่หยังมาเนี่ยเอาเอาว่างก่อน เอา เปิดไม่บ่ล่ะ
ดังดังแล้ว
แม่แล้วจะของมาเปิดไม่เนาะ
เปิดว่าสวนมันยากหลายอย่างหลายอย่างหลายให้
นี่จีโตจริงโตแท้เจ้า
จ้า
เจ้ากำลังดังในโลกออนไลน์ในทีตอนนี้
แต่แหกบอกเลขคนถือเอาไปหน้ากับว่าได้ก็ยังมาเอาแต่เอาไปนั่งตลอดได้อยู่นี่หางวดเดี๋ยวแหม่งวดบางหันศูนย์ศูนย์โอ้ฮะเก้าศูนย์ศูนย์ จะมาควักข่อย บัวบัวข่อยก็ตื้น
เอามาอยู่ตรงกลางๆถือต้องกันมาแล้วหางวด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไผเสียอะไรน่ะสู
เอาหน้าสิแก้
ไหน
มึงเนาะ เอา
เมมึงนี่ เพิ่นคือบ่เบิ่งเฮาเพิ่นคือไปเบิ่งแต่ผู้เดียวแท้ เจ้าจะไปท่วงไหมล่ะ
เป็นแต่หัว
เขาจับเด้
เป็นแต่หัวก็เห้าอีกตัวนั่นแหละ
พี่ ปัญหางวดนี้เพิ่นบอกว่าถือเช็คจังไหน
จะปากหมาปะนั่น
เอาไปหยัง
เอาอยู่นั่นกินกันอยู่นั่นแต่แหกแล้วอยู่หมูเห็ดเป็ดไก่บ่ได้ซื้อแค่เม็ดเอ้ยคนเอามาถวายกันยังมา
เออ เอ๊ะ บัดนี้ให้ถามเนี่ยเจ้าเจ้าที่ไปที่มาของการเนี่ยนี่เพิ่นมาจังไหน
เราบ่เห็นอีหลีเด้
ที่แรกที่แรกเอาขอส่วนบุญละมัน
ฮะ
ที่แรกที่แรกมาเข้าฝันกันยังมา
เอ้า ย่างงานดูหลายคนมาเบิ่งหมูข่อยคนเบิ่งแต่เจ้านั่นนะ เป็นตาหัวก็เฮาคนนี้พี่เฮาสิบ่พาลงไปในละติ หนักแล้ว
ที่แรกมาเข้าฝัน
เออฝันมาจังไหนบัดนี้
มาขออยู่น้ำพนวาให้พูดพูดมา
เออ เออ
ผู้เบาถิ่มกันยังมา
เอ้า ตาแหกจะได้จังสิถือผู้บ่าวถิ่ม
เอาเราเป็นไส้แท้ไหม เราเป็นหญิงเราเป็นกระเทย
ตาแหกกระเทยจะมีอยู่ติ
เออนี่แหละ
เจ้าซื้อว่าจังไหนบัดนี้เพิ่น
มาหูจักซื้อตั้งกันเอื่อยเอื่อยเอื่อยยังมังเลย
หลอดนี้แม่นบ่
ใส่บัดนี้มีคนอยู่บ่ใส่
โอ้ยจะมันไปหักข้อมึงได้ไง
คือหลอดใด รวมเวทีนี่
ไปยัง
อันนี้เป็นอยู่เฮียนอยู่ซ่านว่าเอื่อย
เออ
นะ อยู่เฮียนวะเนี่ย
มาปลุกกันแห้งแท้
หากว่าคนถึงน้ำมาสั่นวันเรื่องเขาลังแห่แหนแท้ดำมาว่าสา
เจ้ งวดนี้เพิ่นก็สิออกอีกเป็นบ่
เอิ้นไผ่
เอา สามล้อติ เบิ่งหน้าแล้วคักๆเบิ่งก่อนนะ
นั่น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 มาแล้วมาแล้ว ยายน้อยได้หลายปานไหนบ้างหัน
สี่แสน
เอออายายเหลือมได้หลายปานไหน
ในสองมือ
เอออันนี้หลายปานไหนนี่
เข้ามาจากไหน
ได้เงินหลายตัวมาได้ไปขาของผู้ใช้พนามาจ้าง
คนใบกระถือน้ำเขาเตี๋ย
เออได้หลายปานไหนบ้างหัน สองหมื่น สองพัน สองร้อย จักบาท
ยี่สิบบาท
บัตรยี่สิบบาทมันบอกได้เนาะหากินข้อมึงเลย เอ้า
มาอีหมอมามามาโอ้ยมึงจะได้ดวงดีได้ให้ซื้อเลยจังไหนมึงก็ถือโอ้ยกูก็ดีใจนะมึงอีแหละ
ผู้นี้กระถือน้ำเขาเตี๋ย
เอาอหย่าง
ผู้นี้กระถือน้ำเขาเตี๋ย
ข่อยว่าถือเนี่ยเพื่อนสาวเสียมันถือ
ถือจักวัดต่อกันล่ะ
เอาโดนแล้วมันว่าถือเลขมันถืองวดนี้มันดีใจแห้งแห้งซะเดียวนี้
โอ้ทั้งชีวิตไม่เคยถูกแต่ว่ามาถูกวัดนี้
เออ
ถึงจะบาทกันนี่
ยี่สิบคูณยี่สิบ
เอาหยังมาแก้บนนี่เพิ่น
ซื้อ ฮะ
เอาหยังมาแก้บนนี่เพิ่น
เอามันบ้านสันสามันถือเลขมันสิมาหาตาแหกสิมาถอดส่งถอดเสียถอดอ้อมตาแหกจากสามรอบสะดอก
ถึงยี่สิบบาทมาแก้ผ้าแก้บน
เออ
เอาไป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 ขนาด
ไปมาอีหมอ อุ้ยพอดีเลยพอตาแหก
เอาเอา เอาเลยเอาเลย
เอาเลยจังไหนเดี๋ยวนี้ตาเป็นหาบเรื่องสี่ผู้สิมาแก่ที่มันก็ยังอายเป็นตัว
เอาเบิ้งเราสิรับตาเอารับตาทุกคนรับตา
เอา รับตาดิเออแต่รับตาโอเคอยู่เอาเลยหมอเอาอาจารย์เมื่อมีเปิดเพลงมันมันมาเด้อ
แม่น
เอา มันแล้วทีนี้ อุ้ยอุ้ยถอดแล้วแก้บนแล้ว อุ้ยแก้ลางน้ำ
ความมึงเอ้ย ไอ้แหกกูเป็นกระเทย
เอาอีหามัน
แม่มึงหัวลงหัวหล่อน
หัวมันก็โหลน ตายแล้ว
หัว
บอกให้เปิดเพลงนะมันยังมาเปิดดนตรีแบบนี้อาจารย์กาแฟ เอา
เอาดนตรีสดให้นะอาจารย์
เอา เอาดนตรีนี่อาจารย์ดนตรีขอสาวแหล่บ้านหน้าเนี่ยเขาสิมาฟ้อนอ้อมตายแค่ เอาเมเสียงมัน
บานนกกระซุ่มบานเนี่ย
แล้วถูกพ่อบอกแม่พ่อกันแล้วบัดนี้
เอา กูตายแล้วเจอแล้วบัดนี้
เอาฮึบ เอาพ่อกันแล้วพ่อกันแล้ว
ขึ้นมาอีหามึง ผู้ชายมึงสิเอาไปข่มขืน ขืนมา อุ้ยดัก หนี
มันคือเด็กเกิดทุกบ้านเลยพี่
เห็นด่าที่นั่นแล้วจีนเขากับหยังจังสิเสียบเนาะบาด
ดากดำมาสั่นเอาขอเลขเนี่ยวันนี้เป็นตัวไหนเนาะ
เอา ได้เวลาแล้วเด้อบาดนั้นยับเข้ามายับเข้ามาสุกูสุคนเด้อ
ตั้งใจพี่น้องพี่น้องทั้งบ้านมาเรื่องบันนี้ลากส้มเป็นเสียง
ขอต้องหวัดเด้อเออวัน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 สอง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 คนแมงหอดแมงวันแมงมีทองที่ตีเล็กน้อยหักแก้มหอดกินไว้พบไว้กันต้องต้องต้องไปปากคนท้อง
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถูกไปไม่ได้ถูกไปมือมาถูกถูกไปมือมา
อุ้ยเขาแล้ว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 
ว้าย
แม่งบัด
ขวดพ่อขวดแม่มึงเอ้ย
เอา
กูไม่จุดรับสวนปล่อยกูแห้งทำไมนี่ ชิทูเพียให้กูมึงไง
เอาอีหามเลยกูนึกว่าไปพูดไปเกิดแล้วมันยังมาแต่อีดังแมบมือนี่
เอ้ยกูสวนกูอยากเล่าไปกูอยากเล่าไป
มึงเสียระบายอย่าง
เฮ้ยกูได้ผัวฝรั่งเพื่อนกูแข็งกู
เอา ค่อยว่าแข็งกูบ่อยากรู้กูมาขอเลขมือนี่มึงสิออกคือบ่ออก
กูว่าออก
มึงสิออกบ่
มา
บ่ออกแม่นบ่ เดี๋ยวพูดแล้วมัน มิดแล้ว
ถามมาพอถามมากูหนีเด้อ
เอา กูปวดผายนะมึงวัดต่อไปมันโตไหน
กูที่บอกเป็นเทียสุดท้าย กูที่บอกออกอีกแล้วกูที่หนีจากประเทศไทยกูที่ไปอยู่อิสราเอล
เอาไปไปอย่างอิสราเอลแต่วันนี้เขาเดี๋ยวส่งคนไทยกลับประเทศอยู่
เป็นอย่าง
เขายิ่งกันเขาลบกันบ่หูจักกี่บ่หูจักยังกี่บ่หูจักเข้าสารได้กี่
บอกอ่ะ กูบอกหูจักกูนอนหน้า
โพดผายในโตนี่งวดไหน
ปากกามาสมุดมา เอามาเอามันไปล่ามไว้นี่ใบกูฟังไม่รู้เรื่อง
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
แล้วสุดท้ายแล้ว
กูบอกเส้นตัวเดียวเนี่ย
โตนี่นะ
ใช่ล่ะ เอาคืออวยตีร่างกายสันยังสีเบื้องออก
อ้าว มึงจะถวายดาบกูบ่
บอกกูนี่แม่อวยหัวลงนี่แม่
โอ้กูเนาะกูได้ยังมาถวายกูมือเลย
น้ำแดงกูน้ำแดง
บ่กินน้ำแดงกูเป็นเบาหวาน
เอา
ไก่กูไก่
ไก่บ่กินกูเป็นโรคเกา
เอา สิกินหยังสันปู
กูอยากกินไส้สูตับ
โอ้ย เอาปัดโทษ มากุศยานสินะบอกกันดีๆยังสิมากินตับกัน
ตายก็มัน พี่เอาอีกพี่
อ๋อสู้ไปใช้เบอร์เลย
กูยุพี่ มึงออกหรือบ่ออกมึงสิออกบ่
บอกกูบอกครับ มันคือจริงแท้
เอาอีกเที่ยวอีก
โอ้
เอาอีกเที่ยวอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกคนหัวดีอยู่เอาอีก
เอาอีกเดี๋ยว จำดิ
เนี่ย
มันเจ็บอีหลีเด่น
เจ็บยังไงการแสดงก็ต้องเจ็บ
พี่คนหัวดีพี่เอาอีกเอาอีก
นี่กูตีมึงดู กูปวดคือโทษแท้
เอา ต้องเจ็บเพชรกูมูเจ็บพี่
มันโดนเรียกตีกู มึงสิออกก่อน
สู้ๆเป็นแรงใจกับทีมตลกนะครับพี่น้องครับโอ้ยลืมหอดเกิดพระพุทธเจ้านี่ก็ได้ ครับเล็กๆน้อยๆครับจากทีมงานลูกหลานรัตนศิลป์เออ ไม่ยังไง ลืมเก็บโอ้ ลืมหอดเกิบ ครับ